มันไม่ใช่เรื่องปกติอะคนเจ้าชู้อะ มันเป็นเรื่องของระบบประสาทอะ
เออ
ก็ถ้านอกใจก็คงไม่เอาแล้วเหมือนกันค่ะมันไม่ได้อยู่แล้วปะมันไม่ปกติอะถ้าเผื่อใจไปรักอีกคนแล้วอะ ก็ไปเลยดิ
มีอะไรบอกอยากบอกอเล็กไหมถ้าแบบ
ก็ถ้าพี่จะไปอะพี่ก็ไปเลยพี่อย่าทิ้งให้หนูต้องแบบคนเจ็บช้ำน้ำใจแบบนี้หรอกพี่ คนเขารอต่อแถวอะ
เออ แถวเราใช่ไหม
ไม่มีหรอกหนูพูดเล่น
ไปนะพอนะ
ครับ
ค่ะอ่ะโบครับพูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อย
ค่ะวันนี้นะคะเรามาตั้งบูธกันนะคะที่
ปาร์คสีลม
ปาร์คสีลมใช่ที่ปาร์คสีลมนะคะก็คือกับไอวี่ค่ะวันนี้เราจะพา mood ดีๆมาให้ทุกคนกันนะคะวันนี้อากาศสดชื่นอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่น feel เหมือนมาบวงสรวงตอนเช้าแสงก็จะเบาหน้านิดๆแต่สุดท้ายแล้วโดยรวม mood ดีๆที่ลงตัวเพราะว่าเราดูดไอวี่ค่ะ
สดชื่นสดชื่น
ถูกต้อง
ความรู้สึกตอนนี้กี่องศาดีคะ
feel like 50ปะ
เออ
เออแต่ไอวี่ช่วยได้
ไอวี่ช่วยได้เพราะว่าเรามีกิจกรรมให้ทุกคนได้เล่นกันค่ะจะมีแบบว่าให้ เขาเรียก warm เสียงสักนิดพูดไอวี่10วิแล้วคุณจะได้พวงกุญแจและ
อืม
ไอวี่แบบเย็นๆสดชื่นสดชื่นเลยค่ะ
อ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
มาแล้วมาแล้วเออ
นี่มันจะนาน
สับไปเธอด้วยได้ไหม
จริงเหรอหนูถือให้ไหม
เออ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
หนูจะรีบสัมมา
เออ อ่ะพูดถึงกิจกรรมแล้วเออเชิญชวน
มาเยอะนะคะทุกท่านเพราะกิจกรรมดีๆแบบนี้แถมอิ่มอร่อยได้รูปภาพสวยๆกลับไปด้วยแล้วก็ ของกินเยอะมากเลยแถวนี้แต่ก็อยากให้จะมาแวะนะคะไอวี่ดีจริงๆดูดไอวี่ได้ดีทุกวันไม่ใช่
ดู
mood ดีๆดูด mood ดีๆดูดไอวี่ทุกวันถูกต้อง
เอ
เออ
ฮะ
อเมื่อกี้นี้แกล้ง
เออ
ผิดจริง
ลงจริง
เออจริงเออ
ผิดจริง
เอาพูดถึงทริป
คลิปก็กลัวหน่อยเออ
ครอบครัวได้ไหม
อันทิป
ที่ไปในช่วงสงกรานต์
อ๋อได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะ happy ไหมคะ
happy ค่ะดีค่ะหนูก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรสักเท่าไหร่หนูก็ feel
เออ
ใช่
ไม่ได้ เขายังไงก่อนเขายังไงก่อน
อะไรใหม่ๆ
อะไรที่ว่าไปดูนี่หมายถึงว่าไปพักผ่อนหย่อนใจกี่วันนะคะ
เออ
ไปแค่ ค้าง2 คืนค่ะ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนบ้าน2 หลัง
เออ
เพราะว่าบ้านมันเต็ม มันเป็นทริปที่บังเอิญว่างพร้อมกันทุกคนก็เลยจัดกันไป
อืม ที่นั้นไปกี่คนคะคุณโบ
16 คนค่ะ
อืมทั้งสองครอบครัวพ่อแม่ของเรา
อ๋อหลายบ้านเลยมีฝั่งบ้านโบบ้านพี่เล็กบ้านเพื่อนพี่เล็กอีก2
เออ
คน
อืม
ใช่ แล้วก็ลูกๆเขาอะไรเยอะแยะหลายคนค่ะ
อืม อืม กับทริปนี้มัน ไปทำอะไรกันบ้างอ่ะ เออไปพักผ่อนยังไงบ้างไปเที่ยวทะเลไปอะไร
เปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนแม่ครัว feel นั้น
เออแค่นั้นเลย
<laughs> ไปหาข้าวกินแล้วก็เปลี่ยนที่นอนกันคือเราเหมือนแบบ
เออ อืม
เราอยู่แต่กรุงเทพเนาะก็เลยแบบลองหาอะไรใหม่ๆทำดูเพราะว่าสงกรานต์เราก็ไปไอคอนมาเรียบร้อยแล้วเติมเต็มเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม ค่ะ เออ
ขอโทษขอโทษ
อย่าง moment หวานๆซีนหวานๆเงี้ยมีให้แบบได้เติม feel เติม joy เติมอะไร
หวานอยู่แล้ว
อืม
มางานนี้ก็เติมได้นะถ้าว่าใครที่ขาดหวาน
เออ
หวานไม่พอ
อันนี้ก็อร่อย
เออขายของเลิศ
กลัวน้ำตาตก
ไม่ค่อยหวานอะไรกันขนาดนั้นอยู่แล้วอ่ะมันก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละ เบื้องหลังกับเบื้องหน้าเหมือนกันเลย
เออ
ไม่มีอะไรแตกต่างเลยใช่
แต่ เออเลิศแต่สิ่งที่เขาโฟกัสก็คือ ชุดบิกินี่ครึ่งท่อนของเราเซ็กซี่
อ๋อ
ขยี้ใจ
ใช่ขยี้จุดติงเนาะ
เออ
ก็ให้คนได้เห็นกันบ้างให้ได้ชื่นใจกันบ้างว่า
อืม
ต่อให้เราจะเป็นสาวอวบเราก็สามารถสวยในรูปแบบของเราได้เหมือนกัน
ไม่นะแม่ทำไม
ยังมีคนบอกอีกเหรอว่าเออ
ถึงคิดว่าเออมีคนพูดว่าอวบอยู่หรอ
มันก็จะมีอยู่อีนึงแหละ
<laughs>
จะมีคน
มันก็จะมีอยู่ชอบทักว่าแบบเอออ้วนจังอวบจังทำไมทำอะไรอ้วนจัง
เออ อืม อืม
เหนื่อย
เออ
ก็ต้องกิน
เออเรา
เออ
กินเสร็จ
กินนะไม่ได้ตก
ไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วก็นอน
เออ
นี่คือผลลัพธ์ถ้าอยากได้แบบนี้ลองทำดูสิคะ
<laughs> อันนี้พูดเหมือนตลกแต่ว่าก็ไม่ได้แบบซีเรียสกับหุ่นหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถามว่าอยากหุ่นดีไหมเรามีหุ่นในใจอยู่แล้วที่เราอยากได้แบบเคนดอลอะไรเงี้ยแบบโอ้โหสวยสับร่อง 11ก้นเป็นลูกพีชเหมือนข้างหลังอะไรเงี้ยเออก้นเป็นลูกพีชก็ชอบ
อืม อืม นางแบบอะเนาะอืม เออ เออ
ชอบจริงๆแต่ยังทำไม่ได้
อืม อืม
ไว้เป็นเรื่องของอนาคต
อืม
ถ้ามันทำได้ก็อย่างที่เคยบอกไปมันจะได้เห็นกันแน่นอน
ด้วยความที่เราเป็นดาราก็คือมันจะต้องมีความสวยความหุ่นดีตามแบบ beauty standard มันกดดันเรายังไงบ้างคะแม่แล้วก็คนที่ทักบ่อยๆเลย
ใช่ หนูว่าอันนี้มันสมัยใหม่แล้วด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่คนเขาก็เสพที่ผลงานกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เสพ
เออ
ตัวตนของนักแสดงคนนั้นๆที่เผยออกมาให้เห็นอะไรเงี้ย อย่างเราอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบ feel comedy สาว
อืม
ก็หลายๆคนก็เริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้วว่าเรียบร้อย
<laughs>
ก็เลยแบบเออ ก็ปล่อยใจปล่อย feel ไป แต่ก็ถามว่ายังคง control เรื่องการกินอยู่ไหม ก็ control ปกติ แต่มันก็คงจะมีวันที่แบบ
ค่ะ
เออใกล้จะเป็นวันที่
มันของผู้หญิง
เลือดมาเยอะ เลือดจะไปลมจะมา
เออ
ก็จะมีสิวขึ้นบ้าง
อืม อืม
ท้องจะป่องบ้าง
อืม
อาจจะเป็นช่วงที่หลายๆคนเห็นแล้วเออท้องป่องจริงๆ แต่มันก็ป่องมาตลอดแหละเออ
อืม <laughs> เออ
<laughs> เพราะเราก็นะ เราก็มีอันจะกินนะเนาะเออเราก็ต้องกินเรื่อยๆ เติมเต็มเรื่อยๆ วันไหนที่เหนื่อยก็กินเข้าไป
เออในการที่มีคนทักว่า
ใช่
อวบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันบั่นทอนเราไหมแม่บางครั้ง
บั่นทอนไหมแรกๆก็บั่นหลังๆก็เริ่มแบบไม่บั่นแล้วสบายใจ
เออเออ
เธอเห็นว่าฉันก็สวยอยู่นี่ถูกปะล่ะ
เออ
ถ้าฉันอวบขนาดนี้ฉันสวยขนาดนี้คนยังชมขนาดนี้ถ้าฉันผอมอ่ะ
เออ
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 เอาไปเลย
โลกมันจะไม่หยุดหมุนเลยเหรอ
อ้า ขนาดนั้นเลยเออ ถ้าผอมไปก็แย่เลยที่นี้
ใช กลัวว่าแบบมันจะแบบหยุดชะงักเกินไปด้วยความสวยของเราเออ
เออ แล้วคนที่อยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาอย่าง
ขอโทษครับ
เออ
เช่นพี่อเล็ก
เขาจ้องตาเราแล้วเขาหยุดโลกหยุดหมุนแล้วเออ
เออ
อีนี่มันร้ายนะคะ ไม่มีนะเหตุการณ์นั้นไม่น่าเกิดขึ้นว่าโลกเรายังดำเนินต่อไป
เออ
ใช่เราไม่ได้เป็นดวงอาทิตย์ เรายังอยู่ปกติของเรา
เออ อย่างเดี๋ยวพี่อเล็กบอกว่าบอกกับเรายังไงบ้างคะชื่นชมเราไหม
ไม่พี่เล็กก็บอกว่าเออถ้าแบบ firm ได้ก็ดีลงได้ก็ดีมันก็จะได้แบบสวยขึ้นบอกว่าเออจริง
อ๋อเหรอ อืม เออ
ถ้าแบบผอมกว่านี้ก็ต้องสวยกว่านี้อีกอะดีอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
อื ม
เว้นไว้ก่อนแป๊บนึงเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราเหมือนได้พักผ่อนจริงๆเราก็เลยโอเค ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจอะไรเงี้ยฮะ
แต่ว่า
ยังไง
มุมมองสวยๆแบบพี่เคนโดมาแน่เร็วๆนี้หมายถึงว่า ออกกำลังกายฟิต
มุมมองทัศนคติ
เออ
เป็นเคนดอลอยู่ละ
อ่า
หุ่นค่อยว่ากัน
เอออืม
ไม่รีบไม่รีบ
อยากให้กำลังใจ
ยากอยู่มันยากอยู่
สาวอวบอย่างเราๆยังไงบ้างคะที่แบบกำลังตั้งใจจะลดละ
หนูว่าสาวอวบทุกคนน่ะรู้แหละว่าตัวเองทำอะไรอยู่แล้วก็กินอะไรอยู่เนาะแล้วก็คือส่วนตัวโบอะเป็นคนรู้ตัวแหละว่ากินอาหารค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีแต่ว่าด้วยระบบเผาผลาญหรือว่าเมตาบอลิซึมของเราเนี่ยจริงจังเลยปะเมตาบอลิซึมของเรามันไม่เท่ากันกับสาวผอมๆที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
เออ เออ
ลองคิดดูแล้วกันว่าไอ้พวกผอมอาจจะพยาธิเยอะก็ได้
เออเรา
เราแค่ยังไม่ได้ถ่ายพยาธิกัน
<laughs> เออเลิศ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 
แค่นั้นแหละอย่าคิดมากค่ะสาวอวบก็สวยเหมือนกันผอมไม่ได้แปลว่าสวยทุกคนนะคะ
เออ
แต่ผอมก็มีคนสวยเหมือนกัน อวบก็มีคนสวยเหมือนกันค่ะ
เออ เดี๋ยวขออวบต่อแล้วกันเนาะพี่โบเนาะ
อวบไปก่อนอวบไปก่อนอวบต่อไม่รอแล้วนะ
เออ <laughs> พี่โบเดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งค่ะในพักหนึ่งเขาจะมีการโยงว่าพระเอกโลกสองใบไม่แต่งงานสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โบ
ค่ะ
หลายๆคนก็แบบมีแอบมาจับ
จับเลยเหรอ
เออเออ
แต่แฟนเราก็หล่อจริงอะ
เออนี่ละหนึ่ง
ถ้าจะมีมันก็ ไม่ได้ปะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เออ
ไม่ได้ปะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ปกติแหละที่จะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องปกติอะคนเจ้าชู้อะ มันเป็นเรื่องของระบบประสาทอะ
เออ เออ
ระบบประสาทมันไม่ปกติเหรอคะ
เข้าใจปะ
เออเออ
ระบบประสาทมันเป็นยังไงคะ
เรื่องของระบบ
ไม่มันเป็นเกี่ยวกับความคิดของคนแหละค่ะที่
ประสาท เออ
เขาอาจจะเศร้าหมองเขาอาจจะอะไรใดๆเราก็พูดไม่ได้เหมือนกันว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาสองคน แต่อเล็กจะเกิดขึ้นไหมถ้าเกิดขึ้น
อืม
ก็เดี๋ยวก็เห็นกัน
เออเราคิดไหมว่า
โทรเตรียมพี่วินมอไซค์เลย
เออ
ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ด่วนเลย
กระทืบ
เออเออ
ส่วนตัวเราดุแค่ไหนหรือว่าเราจริงจังกับเรื่องอย่างนี้มากแค่ไหน
ก็ถ้านอกใจก็คงไม่เอาแล้วเหมือนกันค่ะมันไม่ได้อยู่แล้วปะมันไม่ปกติอะใครจะไปทนต่ออะ
เออ เออ
แค่รู้สึกว่า
เออ
ถ้าเผื่อใจไปรักอีกคนแล้วอะ ก็ไปเลยดิ
อืม
ในเมื่อถ้าตัดสินใจเริ่มที่จะมีความชอบกับคนใหม่แล้วแปลว่าคนเก่าอะ มันไม่ได้เท่าเดิมแล้วอะ
อืม
ก็ไปเริ่มรักกับคนใหม่เหอะแล้วก็ปล่อยเราไปเพราะเดี๋ยวก็จะมีคนรักเรา 100% เหมือนกัน
เออเราไม่คิดจะรั้งเขาหรอกครับเพราะว่าเรายังรักเขาอยู่
อันนี้ในมุม
ในมุม
เรา
เรานะในมุมของเรานะ
มองนะมุมมองนะ
ไม่ล้างเขาอยู่แล้วเพราะว่ากางเกงเราก็ล้างประมาณนึง มันล้างรอแล้วไม่ต้องล้างเรา
<laughs> อ๋อ โอเคเลย
อ้วกไหม
คือส่วนตัวถ้าเจออะไรแอ๊กอักแอ๊กอักก็คือเราจะจัดการณบัดนาวทันทีเลย
อะไรแบบนี้
เราอาจจะไม่ได้ไปยุ่งกับผู้หญิงสักเท่าไหร่หรอกถ้าเกิดขึ้นนะเราจะจัดการที่คนของฝั่งเราก่อนว่ามันเป็นยังไงเรามันเป็นยังไงเราไม่ดีหรอเราไปถึงนางเอก
อ่า ฝั่งเรา
เออ
ช่องสาม
เออ
สวยขนาดนี้ผมยาวขนาดนี้
เออ
สะโพกก็
ขนาด
เซ็กซี่สะบึมบรมขนาดนี้
เออ
ยังจะแบบไปรักคนอื่นอีกเหรอโอ้ my god
ไม่แต่ส่วนตัวโบเป็นคนตรงไปตรงมาไหมว่าคือแบบถ้า
อุ้ยคุณพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เส้นแว้นกันมาค่ะ
เมลดา
ยังไง
คือส่วนตัวเป็นคนตรงไปตรงมาไหมถ้าแบบว่าเอ้ยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ ไม่ชัดเจนอ่ะ
ก็ตรงไปตรงมาค่ะเผลอๆแอบกัดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแบบ ไปไหนมาหรอ
เออ
คุยกับใครหรอ
เออ
เอาหรอสวยเนาะ สวยอยู่เลยสวยเลยสวยเลยลองหน้าเหมือนกันนะเนื้อคู่ปะ
อย่างนี้ได้เหรอ
ลอง ไปคบกันดูลองไปคบกันดูน่าจะแบบไปได้ไกล
เออ
หลายๆคู่ก็ไปได้ยาวเหมือนกันที่เราพูดอย่างนี้
จริงๆเรามี skill การสืบไหมการสืบการเจาะอะไรเงี้ย
ไม่ต้องให้ถึงหนูหรอกค่ะ
เนี่ย
มีเสื้อลายชมพู
ผู้จัดการเหรอฮะ
เอาพี่ชายพี่ชาย
ไอตัวเนี้ย
เออ
สืบเก่งมากคือถ้าเราให้หาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเจอก่อนคนแรกเลย
เออ
เออ
แต่เอาจริงๆไม่ต้องให้ถึงหนูหรอกพวกพี่อ่ะก็น่าจะ
ไม่ถึงเหรอ
น่าจะช่วยกันแล้ว
ว่าจะโทรมาละ
เออเออ
เป็นคนมีเอ๊ะมีอะไรไหมมีติ๊งไหมถ้าสมมติผิดปกติ
เก่งเก่ง
มีกลิ่น
เซนค่อนข้างแรง
เอ
เออ
อแต่ sense แต่ว่าตอนนี้ sense ยัง
จริงๆแบบรู้เรื่องเลย
ตอนนี้เซนมาไหม
ไม่ได้ทำงาน
อาจจะมีบ้าง
เอ้า
เอ้ย
อาจจะมีเซนบ้าง
เอ้ย
แต่ก็ถามเลย
เออคืออย่างเมื่อคราวที่แล้วสัมภาษณ์คนก็จะนิดนึงกับประโยคเราที่บอกว่ามีคนไม่รู้ด้วยหรอ
เออ เออ
เออ
มีในคอมเมนต์ใน YouTube อ่ะเอาเขาคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋
เออ
หนูว่า
อ
ไปอยู่ไหนมา
ไม่รู้จริงๆหรอพี่
เออ
พูดเราน่ารักนะ
เออ
หลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือโบส่งสัญญาณเตือนใครหรือเปล่าว่าเอ๊ะไม่รู้หรอว่าฉันเป็นแฟนนะ
โอ้มันไปคิดไปได้ขนาดเลยเหรอ
เออนี่ไงพวกเรา
ว้าวไม่มีไม่มี
เออ
ถ้ามีอ่ะ ไม่ใช่ทรงนั้นแน่นอน ถ้าไม่หนูไม่ใช่ทรงนั้นแน่นอน
เออมีอะไรบอกอยากบอกอเล็กไหมถ้าแบบ
ก็ถ้าพี่จะไปอ่ะพี่ก็ไปเลยพี่อย่าทิ้งให้หนูต้องแบบคนเจ็บช้ำน้ำใจแบบนี้หรอกพี่ คนเขารอต่อแถวอ่ะ
เออ ต่อแถวเราใช่ไหม
ไม่มีหรอกหนูพูดเล่น
เออแกสมแล้วที่เป็นนางเอก
ค่ะ
สมแล้วสมแล้ว
เออแต่ล่าสุดแฟนเธอเป็นมาเฟียนะ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ปีนโต๊ะอ่ะปีนโต๊ะหาเรื่องอ่ะ
แบบว่า
โคตรเท่เลยอ่ะ
เออ
เธอก็โปรโม
ก้าวใจ
ทละครเขาฉ่ำเหมือนกันนะ
ไม่แต่จริงๆมันเป็นหน้าที่ของนักแสดงช่องเดียวกันอยู่แล้วค่ะที่ต้องแบบ
เออ
ช่วยกันโปรโมทละครของกันและกันคือไม่ใช่แค่พี่อเล็กคนเดียวใครก็ตามที่ลงละครอย่างเงี้ยที่เราแบบบังเอิญได้ไปดูอ่ะเปิดเจออย่างเงี้ยวันนั้นกลับบ้านเร็วอย่างเงี้ยเราก็ต้องลงโปรโมทให้เขาอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของนักแสดงช่องเดียวกันอยู่แล้วค่ะ
ชอบแนวแบบนั้นเหรอคะแบบแบ
ชอบหดหู่อย่างเงี้ย
ด
มันกาวใจเหรอ
เออโทนแบนแบน
มันดูแบบท้าทายเหรอคะ
เอ
อะไรใหม่ๆไง
เออ
แบบ feel แบบเฮ้ยพี่โหดอ่ะ
เคยให้เขาแบบโหดในชีวิตจริงเราไหมคะแบบสมมติคุณไม่กินข้าวเธอลองโหดใส่ฉันหน่อยสิ มีไหม
อ๋อเคยพี่เล็กเคยแบบ เจ็บ
โหดกลับ
โหดกว่า
อ่ะถ้าเขาโหดเราไหวเหรอไหวเหรอลูก
ก็ถ้าพี่โหด
พี่โหดนะน้องไหวไหม
เก่งวะโคตรเก่งเลยในชีวิตจริงมาเกิดขึ้นอีกร้องไห้ ค่ะคุณผู้ชมเลยนะคะ
ก็อยากถามเรื่องเพลงเมื่อไหร่จะมีเพลงสักทีอะไรหลายคนรอเพลงแบบ
ขอหยิบโทรศัพท์โทรหานะคะอยู่ oppo แป๊บนึง คุณดิวคะ เพลงต่อไปจะมาหรือยังคะอ๋อโอเคค่ะ ยังค่ะ
ไม่เพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวค่ายคุณก็บอกว่าคุณจะมีเพลงออกมา
เรื่อยๆใช่ไหม
บอกว่า
คิดเหมือนกัน
ลองดูไหมลองทำดู
ตอนแรกคิดว่าจะทำแล้วจะร่วมมือกับพวกฝั่งพี่แทนแหละอะไรเงี้ยคิดว่าจะร่วมมือจับมือกัน แต่ก็ยังไม่ว่างที่จะแบบให้คิวไปคุยว่าอยากได้ feel นี้ feel นั้น feel ไหน เพราะว่าล่าสุดฝังใจอ่ะมันก็ยังไม่ได้แบบว่าขนาดนั้น แต่มันเป็นเพลงที่เพราะนะ แต่แค่แบบอาจจะยังไม่ได้ตรง mood เราขนาดต้องมาคุย mood กันใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ
เพราะคุณฮอตไง
น่าว่าเอาแล้วเอาลงได้แล้วนี่ลงได้แล้ว
สบายใจละสบายใจแล้วคุณค่ะ
happy ยัง mood ดีๆยัง mood ดีๆยัง mood ดีๆแล้ว เห็นปะดูด mood ดีๆดูดไอวี่ทุกวัน
พอดูแล้วจะสวยเหมือนเดิมไหมล่ะ
ถูกต้องเพราะว่าโบคือ mood ดีๆของทุกคนนะคะ
เหนื่อย
โบกองกลาง
โอเคโบกันไหมครับ